สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงนะคะ เราพาเพื่อนๆซีทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดผ้าไหมราชมงคลหรือตลาดนัดกรีนมอลล์นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศตลาดผ้าไหม ในตลาดราชมงคลให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาด ราชมงคลนะคะ หรือตลาดนัดกรีนมอลล์นั่นเองนะคะ ฝั่งตลาดราชมงคลนะคะ อันนี้ก็ เรามา พาชมผ้าไหมนะคะ วันนี้ผ้าไหมดูเหมือนว่าจะเป็นร้านผ้าไหมมาไม่เยอะนะคะเพื่อนสีนะคะ อันนี้ร้านวิเศษผ้าไหมนะคะ เนี่ย นะคะ ฉันเนี่ยผ้าไหมอยู่ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยว เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็ร้านจันทรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ อยู่ตรงมุมนี้นะน้องทานข้าวอยู่นะคะ
ลายผ้าไหม คือเขาเอาผ้าที่เหลือมาทอต่อกันแล้วทำให้มัน มันก็จะมีหลากหลาย เราก็จะไม่ได้ขายเท่าเพราะว่า มันไม่สวยเท่าถ้าแนะนำแนะนำอันนั้นสี
นี่ก็ร้านหน้าผาพัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ
เป็นงาน
นะคะคุณหมอก็จะเป็นผ้างานธรรมชาตินะคะ อยู่ตรงมุมนี้นะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้เป็นผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะชมได้นะคะ
ก็ มาแวะชม
ร้านนี้จะเน้นพวกสีธรรมชาติ
ร้านนี้จะเน้นสีธรรมชาตินะคะเพื่อน จะเป็นสีคราม
ค่ะครามอันนี้ก็เป็นโฮลเกียรตินะคะ อันนี้เป็นโฮลเกียรติ สีธรรมชาติค่ะอันนี้เป็นคราม เป็นครามสดที่มีกลิ่นหอมนะคะผืนนี้
อันนี้ลายอะไรคะคุณหมอคะ
ต้องดม อันนี้เป็นลายเต่างับค่ะ เนี่ยค่ะลายเต่างับผ้าสวยมากริ้ว สะบัดอย่างนี้ค่ะกลิ่นหอมเลยค่ะ
หอมคราม
ใช่ค่ะหอมครามค่ะกลิ่นหอมครามถ้าครามสดนะคะมันจะได้กลิ่นอย่างนี้แหละค่ะ
อันนี้ผืนนี้เท่าไหร่คะ
ผืนนี้ 3,200 บาท
3,200 บาทลาย
อันนี้คือราคาขายส่งเลยค่ะ
ค่ะลายขายส่งเป็นชัยคุยหน้านางเนาะ
ใช่มีครบเลยค่ะชายควีน หน้านางสวย
อันนี้เป็นผ้าไหม เคมีหรือเอ้ยผ้าไหมเยไหม
ธรรมชาติครามจะเป็นธรรมชาติค่ะครามได้ต้องย้อมจะต้องเลี้ยงมันไว้ค่ะเป็นธรรมชาตินะคะครามไม่ใช่เคมีค่ะถ้าครามเคมีเนี่ยค่ะจะเป็นอีกสีหนึ่ง
อ๋อ
อันนั้นคือเคมีแต่อันนี้คือธรรมชาติเลยนะคะแล้วครามมันจะย้อมติด ผ้าไหมยาก เส้นไหมมันจะเป็นเส้นใยที่มันเป็นเงาเป็นกลมวาวมันจะมีใยเหมือนคล้ายๆใยเคราติน มันจะเงา
ค่ะ สวยงามนะคะ
ค่ะมันจะย้อมติดยากค่ะ
อันนี้
ฉะนั้นมันราคามันจะสูงกว่าเพราะไม่ค่อยมีคนย้อมเป็น ครามลงทุนเยอะค่ะ คนย้อมที่ย้อมครามได้สวยไม่ค่อยมี
อืม
จ้ะ
อันนี้เป็นคามสดนะคะเพื่อน
นั่นคนทอผ้า จ้ะ
FC
ครามสดจ้ะ
อีกพื้นหนึ่งแล้วค่ะหมอ อ๋อนั่นแหละค่ะ
นี่สาม อันนี้เป็นลายดอกรักราชกัญญาค่ะ
ดอกรักดอกเล็กหรือเปล่า
จ้ะดอกรักดอกเล็กค่ะ อันนี้เป็นดอกรัก
ดอกรักราชกัญญาลายเล็กนะเพื่อนก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
จ้ะ จ้ะอันนี้ก็จะเป็นลายเล็ก ค่ะ อันนี้ก็มีหน้านางชายคุยครบค่ะ
สีคราม พื้นเท่าไหร่กันนี่
ตอนนี้ราคาเท่ากันค่ะ3,200
3,200 บาทนะคะ นุ่มมากเลยนะเพื่อน
แต่ผ้านุ่มผ้าพริ้วค่ะ
ผิว
จ้ะอันนี้จะออกฟ้า
เราต้องอาบน้ำยาด้วยไหม
ไม่ต้องค่ะอันนี้อาบให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ อันนี้เสร็จสรรพแล้วนะคะ
อ๋อ
มันจะได้นุ่ม
ค่ะ มันจะได้นุ่ม
จ้ะมันจะได้นุ่มอันนี้ค่ะ อันนี้อีกผืนหนึ่งนะคะ
นะคะ อันนี้จะเป็นลายลิซ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะลายลิซ่าหรือลายบันไดสวรรค์
ลายบันไดสวรรค์นะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นออกฟ้าเลยสีฟ้า
ฟ้าเลย
อันนี้จะเป็นไหมบ้าน
ในบ้าน
แต่มีสามผืนแค่นั้นเองค่ะ
แล้วสามผืนเนาะ
จ้า อาทิตย์หนึ่งก็ทำได้คนละผืนแค่นั้นแหละค่ะ ถ้าย้อมครามทำยาก ย้อมตั้ง10 กว่าครั้ง ถึงจะได้สีประมาณนี้
ต้องใช้ไหมบ้านใช่ไหม
ถ้าไหมบ้าน
ค่ะ
ถ้าเป็นไหมบ้าน ไม่จำเป็นต้องใช้ไหมบ้าน ใช้ไหม DK หรือใช้ไหมอันนี้จากร้านได้ค่ะ
อืม อืม
แต่อันนี้คือเขาทำเป็นไหมบ้าน พอมันทำเป็นไหมบ้านแล้วสีมันไม่สม่ำเสมอ
อืม อืม
บางทีสีมันจะไม่ติดเรียบเนียนเหมือนพวกนั้นนะคะ
อืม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 
แต่ความเป็นไหมบ้านมันก็จะนุ่ม มันก็จะมีเสน่ห์แบบ
ค่ะค่ะใช่อันนี้ไหมบ้านอันนั้นจะเป็นไหมจุนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ผ้าครามมันก็เลยออกมานี่มิติหนึ่งแต่มันก็สวยนะ
อ่าแต่มันก็สวยนะคะ
อ่า
สีมันชัดเจนค่ะ
ค่ะ
มันก็สวยอีกแบบ
อืม ค่ะโอเคค่ะคุณหมอเดี๋ยวพี่ไปดูร้านอื่นต่อเนาะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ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  นี่ก็ไปหลายร้านนะคะ แล้วก็มาต่อที่ร้านคนสวยสวัสดีค่ะคนสวยค่ะ
อะไรคุณแม่
ก็มาชมผ้าไหมหนูแหละ
บอกหวยหนูก่อน
โอ้ยบอกหูดอกแม่ก็ให้ไอ้หยัง083มันก็ออกไปจังหนึ่ง ไปจากสั่นเนาะ
จังใส่จังสั่นบอกมาเบิ้ง
อืม บ่ทันมีมื้อนี่ <laughs> นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินตลาดผ้าไหมก่อนนะคะ นะคะเพื่อน
ไม่ให้มันดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
สวัสดีค่ะ มา
มีไหมล่ะเอาตรงนี้ก่อนก็ได้
สวัสดีค่ะ ที่เราขายผ้าไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ขอให้ปังๆนะคะ
ขอบคุณค่ะนะคะ อันนี้ร้านผ้าไหมอะไรเนาะพี่ก็ลืม
เพจวิสาหกิจชุมชนทอผ้าไหมบ้านกันจานพัฒนา
บ้านกันจานพัฒนาเนาะ
ค่ะอยู่ตำบลเมืองทีค่ะ
ค่ะ หลายขั้นตอน
เยอะมากจริงๆเมื่อวานน่ะ ลงครึ่งวันถึงได้ลงตั้ง3-4 รอบต้องใจเย็น รอแบบมันอนุมัติรอแบบ
ลงอะไรนะ
ลงเรียวหนึ่งได้ตังเรียวไง
หนูได้100 เหรียญแล้วหนูก็ได้ตังค์แล้วแหละ
จ้า
$100แล้ว 3,500แล้ว ก็มาอยู่ตลาด นัด ราชมงคลนะคะ ไปละค่ะ
ค่ะ
คือบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมนะคะตลาดนัดผ้าไหมราชมงคลนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนซีวันนี้ผ้าไหมมาน้อยนะคะศูนย์รวมผ้าไหมเมืองสุรินทร์ก็จะมีทั้งหมวกทั้งอะไรมากมายในตลาดก็ ขายอย่างอื่นด้วยนะคะนี่ มีกระเป๋าเก๋ไก๋นะ
อันนี้จะเป็นเปลือกไหมเลยค่ะพวกนี้จะเป็นเปลือกไหมเลยนะคะ อันนี้ราคาพิเศษเลยจ้ะ
จะหา กระเป๋านะ ก็อยากได้กับตุ๊กตาของฝากเป็นลูกช้างนะเพื่อนเนี่ย
จ้ะได้บอกให้300 เมื่อวานลง
เราก็พาเดินตลาดนัดผ้าไหมนะคะก็มา จุดนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะ กระเป๋า น่ารักน่ารักนะคะเพื่อนสีนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเดินชมตลาดนัดผ้าไหม ราชมงคลหรือตลาดกินมอนะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เพื่อนเพื่อน FC ก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ สำหรับที่เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้เรานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตอนรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมองจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ